ทีมของปปชลงใต้นะฮะไปจังหวัดภูเก็ตกำหนดข้อตกลง
ครับ
ต้านและลดทุจริตในประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตด้านทรัพยากรธรรมชาติการบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
สำนักงานปปชลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในประเด็นความเสี่ยงกรณีการบริหารจัดการและการป้องกันการบุกรุกป่าชายเลนในพื้นที่ตำบลวิชิต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นบริเวณที่เคยมีการบุกรุกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถผลักดันผู้บุกรุกออกจากพื้นที่ได้แล้ว
อืม
แต่ยังขาดการควบคุมการเข้าถึงพื้นที่
ครับ
ส่งผลให้พื้นที่ป่าชายเลนบริเวณดังกล่าวยังมีความเสี่ยงที่จะถูกบุกรุกเพิ่มขึ้น และในพื้นที่ตำบลรัศดาอันเป็นบริเวณป่าชายเลนที่เพิ่งจะมีการจัดที่ดิน ทำกินให้แก่ชุมชนเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เอง
ครับ
มีแนวเขตชุมชนติดต่อกับป่าชายเลนที่มีความสมบูรณ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้จัดทำหลักเขตหรือเครื่องหมายแสดงแนวเขตที่ดินที่ชุมชนได้รับอนุญาตได้ชัดเจน
ครับ
เสี่ยงต่อการขยายพื้นที่บุกรุกป่าชายเลนเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าหนึ่งพื้นที่ป่าชายเลน บริเวณซอยเมืองทองหนึ่งตำบลวิชิตเป็นพื้นที่ป่าชายเลน ในเขตเมืองที่ล้อมรอบด้วยแนวเขตที่ดินที่มีการออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่ประชาชน
ครับ
พื้นที่เดิมที่เคยถูกบุกรุกมีเนื้อที่ประมาณแปดไร่
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกและคดีก็ถึงที่สุดแล้ว
ครับ
สภาพปัจจุบันกลายเป็นที่รกร้างไม่ปรากฏมีการยึดถือครอบครองแต่เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเปิดให้ประชาชนใช้เป็นเส้นทางเข้าออกของชุมชน บริเวณใกล้เคียงที่อยู่ในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ โดยไม่มีการจัดทำแนวเขตหรือปิดกั้นพื้นที่ป่าชายเลน
ครับ
จากการเข้าถึงของชุมชนให้ชัดเจน มีความเสี่ยงต่อการถูกบุกรุกซ้ำ และจากการลงพื้นที่ยังพบว่ามีผู้ลักลอบนำขยะจำนวนมากจากชุมจากชุมชน
ครับ
มาถึงในพื้นที่เป็นบริเวณกว้างส่งผลต่อระบบนิเวศและความสมบูรณ์ของป่าชายเลนบริเวณดังกล่าว
อืม ครับ สอง พื้นที่ป่าชายเลนบริเวณซอยกำไลทอง หนึ่ง ตำบลวิชิต เป็นพื้นที่ป่าชายเลนติดทะเลที่ล้อมรอบด้วยดินที่มีการออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่ประชาชน หน่วยงานป่าไม้มีการกำหนดแนวเขตป่าชายเลนด้วยการขุดคูและทำแนวคันคูระยะประมาณ เจ็ด กิโลเมตรล้อมรอบเขตป่าชายเลน เพื่อจะป้องกันการบุกรุก แล้วก็ใช้เป็นเส้นทางลาดตระเวนตรวจพื้นที่ ต่อมาเนี่ยเทศบาลตำบลวิชิตก็จัดทำโครงการพัฒนาคันคูเป็นถนนลาดยาง ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรครับ เพื่อใช้เป็นเส้นทางสัญจรและออกกำลังกายของประชาชน ตลอดแนวถนนลาดยางนี้มีการจัดทำแนวรั้วกำหนดเขตป่าที่ชัดเจนนะครับ สาม พื้นที่ป่าชายเลน บริเวณชุมชนโหนทรายทอง ตำบลรัศดา เป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่มีการบุกรุกของประชาชนมาเป็นเวลานานฮะ สภาพพื้นที่เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยกันหนาแน่นเลย ด้านหนึ่งติดต่อกับแนวเขตป่าชายเลนพื้นที่ สองร้อย ไร่ ซึ่งศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดภูเก็ต ก็จัดทำหลักเขตระบุพิกัดป่าชายเลนไว้แล้วนะครับ คงเหลือการดำเนินการของอำเภอเมืองภูเก็ต แล้วก็เทศบาลตำบลรัศดานี่แหละ ที่ต้องดำเนินการตามเงื่อนไขแนบท้ายหนังสืออนุญาตในการจัดทำหลักเขตหรือเครื่องหมาย แสดงแนวเขตพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตทุกด้าน ให้ชัดเจนเพื่อป้องกันการบุกรุกพื้นที่เพิ่มไปอีกครับ
ครับ